ประการต่อมานั่นก็คืออะไร ทำจิตใจให้สะอาดวิงวอนขออัลลอฮ์ในรุ่งเช้า ในหน้าที่ของเรานะนั่นอยากจะฝากไว้นั่นก็คืออะไรคนที่อยากรวยเร็วนะคนที่เป็นแม่ค้าพ่อค้าเนี่ยอยากจะรวยเร็วอ่านว่ามายะตะกิลลาฮะยะจานละฮูมัครยา ยุทธิ28อ่านทุกวัน อัลลอฮ์จะให้ริสกี ไม่สามารถที่จะคานานับได้ว่ามายะตะกิลลาฮะยะจานละฮูมัครยาวะยะรุซุกมินไฮซุลายะฮตะซิบวะมายะตะวักกัลอะลัลลอฮ์ฟะฮุวะฮัสบุฮูอินนัลลอฮะบาลิกุอัมริกอดยะอัลลอฮุลิกุลิชัยอินกอดรอแค่นี้พอ และสมมติว่าเราพาหลานเราไป กลับบ้านมืด มันร้องแสดงว่าอะไร ผีเข้า โดนนะฮะมา และอ่านต้นไหนง่ายนิดเดียว อายะกุรซีก่อน พออ่านเสร็จแล้วก็เป่า ต้องเป่าด้วยนะเพราะว่าจะได้ฟังผม เป่าแล้วไม่ออก ทำไง ไม่ต้องมาหาอาจารย์นะเป่ามาใหม่อีกตอนที่สองกันก็คืออะไรว่าไม่ยะตะกิลลาฮะยะจาละหุมัครยะนี่ง่ายออก ง่ายนิดเดียวอัลลอฮ์ ถ้าไม่ออกนะ ออก ไม่ใช่เรื่องไม่ออกนะถ้าไม่ออกง่ายนิดเดียวนั่นก็คือออก ถ้าไม่ออกก็ออกนะ <laughs> นี่ผมพูดเล่นนะแต่อยากจะฝากไว้นั่นก็คืออะไรสูตรของการไล่ผี คนผีเข้าเนี่ยเราดูยังไงรู้ไหม จาซีดูไง คนผีเข้าเนี่ยดูง่ายนิดเดียวพูดจาไม่เคยมองหน้าคน มันก้มตลอด และผู้ชายเสียงเป็นผู้หญิงผู้หญิงเป็นเสียงเป็นผู้ชายนั่นก็คืออะไรผีเข้า แล้วเวลาเราไล่นะสูตร นั่นก็คืออะไรเวลาขึ้นบันไดเนี่ยอย่าเหยียบขั้นแรก เหยียบขั้นที่สองที่สามที่สี่ว่าเรื่อยไปขั้นแรกอย่าเหยียบ เคล็ดลับเขาว่าอย่างนั้น แล้วก็แกเป็นไง ถ้าเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงก็แล้วแต่ ขอโทษนะยืดขาไปทางกิบละ ยืดขาไป แล้วก็จับที่หัว แล้วก็เป่า นิดเดียว ที่แรกอายะกุรซีก่อน ถ้าไม่ออกว่ามายะตะกิลลาฮะยะจาลามะครถ้าไม่ออก นั่นก็คืออะไรที่มะลาเนี่ยถามอาซิซที่ไปอยู่ด้วยกันที่ไปฮัจญ์เนี่ย อัลลอฮฺอักบัรสุเรายิน ผมนึกว่ายินอยู่เปล่าคนไทยเป็นแถวเลย <laughs> เพราะมันไกลไม่ไหวเดินอัลลอฮฺอักบัรนั่นเขาเรียกสุเหร่ายินนบีบอกว่าอะไรอย่าเดินมานะ บอกกับอุมัตว่าอย่าผ่านมานะนบีขีดเส้นไว้เพราะว่าอะไรยินทั้งนั้นอัลลอฮฺผีเป็ด มันสูงเอาสูงเอาฉะนั้นอยากจะฝากไว้ดุอาที่ท่านนบีบอกนั่นก็คือญิบรีลบอกว่าถ้าอ่านต้นนี้แล้วยินตะบะเละ ตะบะเละหมายความว่าคว่ำลงอาอูซุบิวะญฮิลลาฮิลกะรีมวะบิกะลิมาติกะตามะอัลลตีลายุจาวิซุฮุนนะวะลาฟาจิร อีกหน่อยหนึ่งมันยาว นะ อับดุลอาซิซอัลลอฮ์คนอ่านกุรอานเป่าออก ไม่ต้องมาหาอาจารย์นัดหรอก ออก จำไว้ถ้าไม่ออกก็ออก มันอยู่ไม่ได้หรอกมันหนี นะแล้วก็สูตรง่ายนิดเดียวนั่นก็คืออะไรถ้าเป็นผู้หญิง อ่านแล้วเป่าข้างซ้าย จับที่ขมับเนี่ยแล้วก็ผู้หญิง ถ้าผู้ชายอ่านแล้วเป่าข้างขวา ไป ออกอัลลอฮ์มันจะหงายท้องเลยนะมันจะตะบะเละนั่นก็คืออะไร ผลของการอ่าน จากอะไรคำพูดของท่านนบีที่ได้กล่าวไว้